อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแหละเออจับเขาอย่างนี้แหละไป เยะเยะ เออ เอาเอารถมาจะหลบรถได้ไหม รถมาเออไม่มาทางเราหรอก เออจับเข้าไว้ เอาไป เออไปหนูเก่งอยู่แล้วอุ้ย เออ เออเดินได้แล้วนะเดินได้แล้วเออไปไปเอ้ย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  เบิ่งนะเป็นเพื่อนเด้อเบิ่ง เบิ่งคนหัดอันนี้อัน เอาล้มลุกคลุกคลานไป มาแรงมึงซ้ำเติบอยู่ดอก <laughs> ซ้ำเติบอยู่